อันเนื่องมาจากการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะเข้ามาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับคือวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับดังนั้นท่าทีของพรรคภูมิใจไทยที่จะเรียนชี้แจงต่อ สาธารณชนนะครับผ่านพี่น้องสื่อมวลชนก็คือพรรคภูมิใจไทยในขณะนี้ยังไม่มีแนวทาง นะครับที่จะพิจารณาในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหรือท่าทีทิศทางใดๆนะครับจนกว่าพรรคภูมิใจไทยจะทราบผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการที่ประกาศโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับขณะนี้พรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีการติดต่อไม่ได้มีการทาบทามหรือรับการติดต่อ หรือมีการทาบทามจากพรรคการเมืองใดๆนะครับพรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้ตอบรับหรือจับขั้วกับพรรคการเมืองใดนะครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งดังนั้นข้อ สังเกตหรือว่าความคิดต่างๆที่บอกว่ามีขั้วมีข้างมีอะไรต่างๆก่อนการเลือกตั้งเนี่ยขอให้ ได้รับคำยืนยันนะครับจากพรรคภูมิใจไทยว่าสิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นครับยังไม่มีการดำเนินการใดๆวันนี้โฟกัสของพรรคภูมิใจไทยก็คือการเลือกตั้งนะครับเราต้องการที่จะทำทุกอย่าง ทำให้พี่น้องประชาชนได้ มีความเชื่อมั่นแล้วก็ให้การ สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยให้มา ทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรของพวกเขานะครับตรงนี้เป็นการกระทำเป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยได้มุ่งเน้นนะครับหรือโฟกัสอยู่ในช่วงนี้ก็คือทำให้ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครเขตหรือผู้สมัครบัญชีแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นไว้วางใจ นะครับและมอบหมายจากพี่น้องประชาชนให้เข้ามาทำงานเป็นผู้แทนของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จะเป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทย นะครับเน้นที่สุดในช่วง 3 สัปดาห์สุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับก่อนการเลือกตั้งที่จะถึงในครั้งนี้นะครับเมื่อการเลือกตั้งผ่านพ้นไปนะครับแล้วเมื่อเราทราบผล ของการเลือกตั้งนะครับอย่างเป็นทางการหรือแนวโน้มที่ดีนะครับเราคงจะไปฟิกว่าจะต้องรู้อย่างเป็นทางการ 100% เลยก็ไม่ได้ถ้ามันมีแนวโน้มที่ดีนะครับมีแนวโน้มที่สามารถที่จะ คิดถึงทิศทางหรือแนวทางได้เนี่ยนะครับ พรรคภูมิใจไทยยืนยันในที่นี้ครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะสนับสนุนพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเป็นระดับหนึ่ง ให้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล นะครับก่อนนะครับหากพรรค ที่เป็นระดับหนึ่ง นะครับเกิดประสบปัญหาอุปสรรค ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับเราถึงจะ คิด นะครับในการที่จะเร่ง ให้ความร่วมมือนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคอื่นๆต่อไปตามลำดับซึ่ง ในที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะต้องเป็นไปตามบทบัญญัตินะครับของรัฐธรรมนูญทุกประการนะครับ จุดยืนอีกหนึ่งจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยนะครับเราจะได้ชี้แจงกันให้ทราบกันเลยนะครับก่อนที่การเลือกตั้งจะมาถึงคือ ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ ผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้จะต้องถูกนำเสนอโดย พรรคการเมืองอย่างเช่นอยู่ใน แคนดิเดตบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคการเมืองนะครับตรงนั้นเราถือว่าเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะว่า รายชื่อแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยจะต้องถูกนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนให้การลงคะแนนให้กับพรรคนั้นในส่วนของบัญชีรายชื่อซึ่งมี แคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยและก็ ให้การ เลือกตั้ง ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยตรงนั้นถือว่าผ่านเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับพรรคภูมิใจไทยก็จะสนับสนุนนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาในเส้นทางนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเส้นทางอื่นเช่นในบทบัญญัติที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมาตรา272นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการ ที่จะทำให้เกิดการ เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองไม่ได้มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็พูดกันตรงนี้เลยนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนการนำเสนอหรือแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หรือ บุคคลที่ไม่ได้ถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับถึงแม้ว่าย้ำอีกครั้งนะครับถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะมีช่องทางให้กระทำได้นะครับแต่ พรรคภูมิใจไทยจะเคารพการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น นายกรัฐมนตรีที่พรรคภูมิใจไทยจะสนับสนุนนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่มีรายชื่อ อยู่ใน บัญชีแคนดิเดตของแต่ละพรรคการเมืองวันนี้จะเป็นใครยังไม่ทราบแต่พรรคภูมิใจไทยไม่เอาคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนนะครับ